ตอนเช้าวันที่ 2 มกราคม ที่พักแอดมีสปันในหมู่บ้านสปัน อากาศประมาณ 12 องศา หมอกลงเยอะ ปกติตรงโน้นจะมีเห็นทิวเขา ตอนนี้ไม่ มองไม่เห็น นี่บ้านพักที่พักที่ แอดมีสปัน อยู่บ้านเป็นหลัง ยกสูง อากาศดีมาก อากาศเย็นประมาณ 12 องศา แอดมีสปัน จะมี บ้านพัก อยู่สองฝั่ง อีกฝั่งหนึ่ง ติด เขา ข้างหลังนี้จะเป็นเขา ข้างหน้านี่จะเป็นแม่น้ำ ร้านอาหาร บริการสำหรับคนที่มาที่พักที่นี่ ยินดีต้อนรับ สวนหน้ากาก มีสปันอาหารเครื่องดื่มที่พัก เบอร์โทรตามนี้นะครับ เบอร์โทรตามนี้ 0646521490 มีสปัน บรรยากาศ ด้านข้างจะเป็นอุ่นไอมาง นี่เป็นสะพาน หมู่บ้านสปัน เดี๋ยวลองไปเดินที่สะพานหมู่บ้านสปัน ที่พักฝั่งนี้ก็บรรยากาศดีครับ เป็นเมืองอยู่ในหมอก ข้างหลังมีภูเขาเป็นไอหมอกจากต้นไม้ อันนี้เป็นที่พักกำลังสร้าง แถวนี้จะมีที่พักให้พักติดๆกัน คนก็ไม่ได้เยอะมากครับ กำลังดี ไม่ได้แออัดกัน ไม่ได้แย่งกันมากมายครับ ยังเป็นที่ที่น่ามาอยู่ อยู่ห่างจากบ่อเกลือไม่มากครับ ขับรถไม่นานประมาณ 10 นาที 10 กว่านาที ฮัลโหล น้ำตกสะปัน เมื่อวานไปน้ำตกสะปันมาก็ ถือว่าเดินไม่ไกลครับ ประมาณ 800 เมตร เดินขึ้นเดินลงออกแรงนิดหน่อย ก็เหงื่อออกเหนื่อยพอใช้ได้เลย ที่นี่ก็จะมีที่พักเยอะนะครับ น่ามานี่ ป้ายลานกางเต็นท์ บรรยากาศดีครับ สวย นี่เป็นเต็นท์ น่ามานะครับ ทางคดเคี้ยว พอใช้ได้ครับ ทางคดเคี้ยวแล้วทางระหว่างน่านมาบ่อเกลือมาสะปัน ทางคดเคี้ยวมี ถ้ามาทางเส้นบ่อเกลือก็จะผ่านถนนหมายเลข 3โค้งตัวยู แล้วก็มีโค้งพับผ้า โค้งเยอะพอประมาณ ก็ระยะทางก็ไม่ได้โหดเหมือนทางแม่ฮ่องสอนครับ ก็ ถ้าใครอยากจะสัมผัส ถนนโค้ง ทิวเขาสวยๆ ก็น่ามาครับ น่ามาที่สปัน เดี๋ยวเดินดู ที่พักอีกสักหน่อยครับ น่ามาเดินเล่นนะครับ มาสูดอากาศ อากาศเย็น อากาศบริสุทธิ์ เพื่อชาร์จพลังงานไปทำงานต่อนะครับ นานๆได้มาเที่ยวสักครั้งหนึ่ง น่าสนใจครับ น่ามาครับ บรรยากาศยามเช้านะครับ มีพระ บิณฑบาตนักท่องเที่ยวก็มาใส่บาตรตอนเช้านะครับ อันนี้ร้านลาบขมแอดสปัน อันนี้ทางไปน้ำตกสปันนะ เข้าไปประมาณ 350 เมตร แล้วก็ขึ้นไปอีกประมาณ 800 เมตรครับ อันนี้เป็น คลองที่ไหลมาจากน้ำตกสปัน อากาศเย็นใช้ได้นะครับ มือ คนไม่เยอะ นักท่องเที่ยวยังไม่เยอะ อันนี้เป็นทางลงอีกทางหนึ่ง ไปข้าม ลองไปเดินเล่นดู เราจะพาลองไปเดิน บรรยากาศ เดินดูบรรยากาศ นี่เป็น ส่วนใหญ่ บ้านก็จะถูกแปลงให้เป็นที่พักของนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ ก็อยู่รวมกันกับชาวบ้านจริงๆเลย โอ้สะพานนี้โค้งตรงนี้ก็สวยนะครับ เลยสะพานปูนสะปันมา นี่เป็นสะพานเหล็ก ตรงนี้มีลานกลางเต็นท์ น้ำใสเลยช่วง หน้าหนาวนี้ สะพานเหล็กแต่คานข้างล่างเป็นไม้นะครับ คานข้างล่างเป็นไม้ยูคา เดี๋ยวพาเดินขึ้นไปดูลานกลางเต็นท์ ท่านใดที่สนใจบรรยากาศนะครับแนะนำเลยครับมาที่สปัน คนก็ไม่ได้พลุกพล่านมากนะครับไม่ได้แออัดมาก อันนี้เป็นสนามกีฬาที่เขา ตอนเย็นๆเขาจะจัดเป็นถนนคนเดินณสปันนะครับ ตรงนี้ก็เป็น จุด กางเต็นท์ที่น่าสนใจนะครับ อันนี้ก็คน นักท่องเที่ยวที่มาพักก็ประมาณนึงครับไม่ได้เยอะมาก ที่นี่เป็นสนามกีฬาของหมู่บ้าน มีห้องน้ำบริการด้วยนะครับ มีห้องอาบน้ำมีห้องน้ำ เรียนลูกค้าที่มาพักสนามกีฬาหมู่บ้านสปัน มีกฎระเบียบหมู่บ้าน ก็คือห้ามส่งเสียงดังตอน 3 ทุ่มเป็นต้นไปนะครับ ฝ่าฝืนและออกจากสนามกีฬานะครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศดี ตรงนี้ก็เหมาะกับกางเต็นท์นะครับริมแม่น้ำ อันนี้ถ้ามองจากฝั่งสนามกีฬาลงไปที่ แม่น้ำ นักท่องเที่ยวเริ่ม ตื่นเช้ามาเก็บบรรยากาศตอนเช้ากัน
แกที่เป็นอย่างขนาดนี้ มีเยอะแยะ
มีร้านหมูกระทะด้วยนะครับ ชื่อครัวพับพึง อาหารตามสั่งหมูกระทะ ตอนเช้ามีข้าวเหนียวหมูปิ้งขาย
เหมือนโดนหมูย่างด้วยนะคะ
มีปลาท่องโกขายตอนเช้าด้วยครับ ปลาท่องโก ก็ถือว่ามีร้านค้าบริการเยอะ พอประมาณนะครับ ก็ไม่ได้น้อย ของกิน มีอยู่ ไม่ได้ขาดแคลนเลย มาที่นี่สบายเลยครับ อันนี้เป็นร้าน ขายของชำนะครับ ที่หมู่บ้าน ร้านค้าชุมชน มี ทุกอย่างครับ อาหารก็ไม่ได้แพงมากนะครับ ที่สปัน ข้าวของ ยิ่งที่บ่อเกลือยิ่งขายถูกเลยครับ ที่แยกบ่อเกลือตรงทางไปเส้นทาง ถนนลอยฟ้า ทางไปอำเภอปัว ตอนนั้นมีร้าน ค้าขายของส่งราคาถูกครับ มีบริการที่จอดรถด้วยนะครับ คันละ20 บาท ถือว่าไม่แพงเลยครับ ไม่แพงเลย อันนี้บ้านเลาะสะเละ สะปันแคมปิ้งนะครับ ตอนนี้เดินกลับที่พักที่มีสปัน ที่พักฝั่งนี้ติด เขา ที่พักด้านซ้ายเป็น ที่พักชั้นเดียวแต่มีที่นั่งข้างบนครับบรรยากาศดีครับ หมอกเต็มๆเลย น้ำตาเล็กกำลัง ตื่นแล้วเด็กๆตื่นแล้วนะครับ ต้องเดินทางกลับวันนี้ อีกหลายร้อยกิโลเมตรนะครับน่าจะประมาณ10 กว่าชั่วโมง